Swasdi Club สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการสร้าง Virtual Machine หรือว่า วี เอ็ม นะครับบน Microsoft Azure นะครับอันดับแรกต้องเข้าใจก่อนว่า Virtual Machine คืออะไร Virtual Machine นี่ก็คือเทคโนโลยีการจำลองเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็น Physical Server เนี่ยขึ้นมานะครับ โดยที่เราจะจะนำไปใช้ในการ test นะครับหรือว่าทำ Server Backup นะครับหรือว่าจะ innovate อะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับ ซึ่งการทำ virtual machine เนี่ยก็ก็ใน บนโลกของ cloud เนี่ยก็เป็นที่นิยมมากๆนะครับผม ทีนี้ทำไมถึงต้องทำ virtual machine นะครับ อันดับแรกเลยก็คือความเร็วนะครับ เพราะว่ามันง่ายต่อการพัฒนาแล้วก็เราสามารถ ทดสอบบนคลาวด์นะครับ โดยโดย ทดสอบก่อนก่อนก่อนนำไป ใช้งานจริง นะครับ อันดับที่สองก็คือความยืดหยุ่นนะครับ คือเราสามารถเพิ่มหรือว่าลดสเปคตัว virtual machine เนี่ยได้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถทำได้เลยนะครับ อันดับที่สามเนี่ยสำคัญมากคือเรื่องของการเก็บเงินตามจริง นะครับ ให้นึกถึงเวลาเราอยากจะมี Server Server หนึ่งเนี่ยกว่าจะสเปคกันได้กว่าจะได้ใบเสนอราคา หรือกว่าจะ สร้าง ไม่ใช่สร้างใช้คำว่าประกอบดีกว่า กว่าจะประกอบกันได้เนี่ยก็ใช้เวลาเป็นเดือนๆนะครับ แต่ว่าตัว virtual machine เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะครับในการในการสร้างนะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายเนี่ยอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันก็คือ Microsoft Azure เนี่ยมีเรื่องของการ Disaster Recovery นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ service ที่เป็น Azure Backup หรือว่า Azure Site Recovery หรือแม้แต่ Azure Archive Storage นะครับ ทีนี้ การสร้าง Virtual Machine หนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราจะต้อง คำนึงถึงเนี่ยมีอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือเรื่องของ โอ เอส นะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะใช้ โอ เอส อะไรนะครับ อันดับที่สองก็คือเรื่องของ disk นะครับ disk หรือว่า hard disk เนี่ยแหละครับ อันดับที่สามเนี่ยก็ virtual network นะครับ อันดับที่สี่เรื่องของ availability availability set นะครับ อันดับแรกนะครับไปที่ Azure Portal นะครับ โดยเข้าไปที่ ยู อาร์ แอล portal dot azure dot com นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยที่มุมบนซ้ายเนี่ยเราเลือก เมนูนะครับ แล้วดูว่าเราจะใช้ Resource Group ไหน นะครับ อันดับแรกถ้าเกิดใครยังไม่ได้ยังไม่เคยได้สร้าง Resource Group เนี่ยก็คือให้สร้าง Resource Group ก่อนนะครับ ผมกด Add หรือว่ากด Create ก็ได้ แล้วเราก็เลือกว่าจะใช้ Azure Subscription ไหนนะครับ ส่วนวิธีการสร้าง Resource Group อันนี้สามารถทำด้วยกันไปกันได้เลยนะครับ หรือว่าจะย้อนกลับไปดูวิธีการสร้าง Resource Group ในคลิปที่แล้วก็ได้นะครับ อันนี้ผมอาจจะตั้งชื่อเป็น Demo Azure สวัสดี นะครับ แล้วผมก็เลือก region source อันนี้ผมอยู่ Southeast Asia อยากจะสร้าง ตัว Server หรือว่า วี เอ็ม เนี้ยอยู่บน Asia Pacific ผมเลือก Southeast Asia นะครับ เสร็จปุ๊บ กด Review and Create เรียบร้อยเขาก็จะถามว่า โอเค Review เรียบร้อยจะใช้ข้อมูลตามนี้ใช่ไหมกดใช่โอ create เรียบร้อยนะครับ อันนี้มันก็จะ create resource group เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค หลังจากเราสร้าง resource group แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมา create วี เอ็ม กันนะครับอันดับแรกให้เราเข้ามาที่ resource group ที่เราสร้างไว้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เสร็จปุ๊บจะเห็นว่ามันมี ว่างๆอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ให้เรา กด add บวกด้านบนนะครับ แล้วเรากรณีนี้ผมจะสร้างเป็น Windows Server นะครับ ผมก็ลอง search service ว่าเป็น Windows Server นะครับ จริงๆแล้วมันจะมีพวก Service เยอะแยะมากมายเลยนะครับ search เสร็จปุ๊บก็รอมันหานิดหนึ่งนะฮะ โอเค พอหาเจอปุ๊บมันก็จะขึ้น service ที่เกี่ยวกับ Windows Server มานะครับ อันดับแรกเลยผมที่ผมจะสร้างเนี่ยก็เป็น Windows Server ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ก็มันก็จะเป็น Windows Server ตัวนี้นะครับ ที่อยู่ซ้ายมือสุดนะครับให้ผมผมก็จะลองกด Create ดู ก็จะให้เลือกเวอร์ชันนะครับ ว่าจะสร้างว่าจะใช้ Windows Server เวอร์ชันไหน ผมอาจจะลองเป็นโอเค สองพันสิบหก Data Center โอเค ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งชื่อละ ทีนี้ผมอาจจะตั้งชื่อ วี เอ็ม ตัวนี้เป็น อ่ะสวัสดี Demo ศูนย์หนึ่งนะครับ ไอ้พวกนี้ผมปล่อยไป ครับ ก็ไซส์พวกนี้ ผมก็จะลองมาเลือกดูว่าจะใช้เป็นตัวไหนนะครับ ผมกด see all size ผมเลือกเป็น อ่าผมเลือกเป็น D series พวกนี้ตระกูลนี้นะครับ แล้วก็ลองเป็น อ่า ซี พี ยู เล็กๆเลยแล้วกันเนาะ ตรงนี้ กด select นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ทีนี้เนี่ยไอชื่อ username กับ password เนี่ยพยายามจำกันให้ได้ด้วยนะครับ ว่าตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ จะตั้งเป็นสวัสดี demo user ศูนย์หนึ่งอ่ะ ได้ไหม โอเค ได้นะครับ แล้วก็ password เป็น อ่ะผ่าน อ่ะผ่าน โอเค public inbound นะครับ เลือก allow นะครับ แล้วก็ตัว select inbound port เนี่ยผมก็เลือกเป็น อาร์ ดี พี นะครับ ก็กด review create มันก็จะเรียกถามว่า โอเค คุณจะเอ่อ create วี เอ็ม ที่เป็นสเปคนี้ใช่หรือไม่ นั่นนู่นนี่นะครับ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณเนี้ย ครับ ผมไม่ไม่กด create เลย โอเค ก็จะเห็นว่า Notify เนี่ยมันก็กำลัง deploy ตัว วี เอ็ม ที่เรา create กันอยู่นะครับ เราก็รอให้ มัน deploy จนเสร็จ เอาละครับ หลังจากเรา สร้าง virtual machine เสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เราเข้ามาที่ resource ของเรานะครับ แล้วก็เข้ามาดูที่ virtual machine ที่เราสร้างก็จะเห็นว่ามัน deploy เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราเข้าไปที่ตัว virtual machine ที่เราสร้างนะครับ ในที่นี้ก็คือสวัสดี demo ศูนย์หนึ่ง นะฮะ เราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะ connect ตัว virtual machine เนี้ยเข้าไปนะครับ มันก็จะมีบอกหมดเลยนะครับ ทีนี้ให้เรากดที่ connect ครับผม ให้เราเลือก อาร์ ดี พี จำได้ไหมครับที่เราเลือก อาร์ ดี พี ในตอนแรกครับผม เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ตรงเนี้ย <coughs> ก็ให้เราจำไว้ไม่ได้มีอะไรนะครับ แล้วก็เราก็ดาวน์โหลดตัว อาร์ ดี พี ไฟล์ออกมา เราจะดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้เราเปิดขึ้นมา พอเปิดไฟล์มาเนี่ย จำได้ไหมครับ username กับ password ที่เราตั้งนะครับผมก็ใช้ให้ตรงครับผม กดโอเคนะครับ มันก็จะ connect กด yes ไป อ่า เรียบร้อยครับผม Virtual Machine ที่เราสร้างที่เป็น Windows Server สองพันสิบหก นะครับ ก็ deploy เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็รอแป๊บหนึ่ง อ่า เรียบร้อยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าตามันก็จะเหมือน Windows Server นะครับ แล้วมันก็ ถ้าเกิดเราจะคอน วง config พวก network อะไรก็กด yes ไปนะครับ มันจะขึ้นหน้า Manager ขึ้นมานะครับ หน้า Dashboard อันนี้ใคร อยากจะปรับเซตนั่นนู่นนี่ตรงไหนเนี่ยก็สามารถทำได้เลย นะครับ ซึ่งในตัวหน้าตาเนี่ยมันก็จะ อย่างที่บอกครับ ก็คือเราสร้าง Windows Server ขึ้นมาเครื่องหนึ่งนะครับ เหมือนเป็นเครื่องจำลองเครื่อง Server ขึ้นมาเครื่องหนึ่งแหละ หน้าตา ตัว Windows มันก็จะเหมือนกับที่เราใช้งานนะครับ ทีนี้เรากดย่อลงมานะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยแหละครับ คือหน้าตาของ วี เอ็ม ที่เราสร้างขึ้นมาครับผม ก็สำหรับ คลิปวิดีโอการสร้าง วี เอ็ม ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม น่าจะพอเป็น guideline ให้ให้ หลายๆคนได้ ลอง เข้าไปเล่นดูนะครับ จากตัว Azure Credit ที่เขามีให้ สองร้อย ยู เอส นะครับผม ครับทีนี้ถ้าใครสนใจที่จะเข้า Azure Community กับเว็บ Swasdi Club นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ swasdi dot club นะครับ แล้วก็จะมีเมนู อยู่ด้านบนนะครับผมที่ชื่อว่าเข้าร่วมโครงการ Microsoft Azure กับสวัสดีนะครับ แล้วเราก็จะมีแอดมิน คอยช่วยไกด์นะครับ กรณีคนที่แบบไม่รู้จะปรึกษาใครเนี่ยก็เข้ามาหาเราก็ได้นะครับ ก็บางทีการ ได้คุยกับคนที่รู้จริงเนี่ยมันก็ช่วย เพิ่มศักยภาพของเราขึ้นมาในได้ได้ใน ระดับหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์เข้าไว้ที่ ในช่อง คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ เรื่อง Azure วี เอ็ม ก็ขอจบลงเท่านี้ สวัสดีครับ